สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องที่จะเล่าวันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่จำฝังใจสมัยมัธยมเลยค่ะ ปกติเราไม่ใช่คนมีเซนส์นะ แต่เหตุการณ์นี้มันทำให้เราต้องเปลี่ยนความคิดไปเลย ใครที่กำลังฟังอยู่ ปิดไฟหาผ้าห่มมาคลุมไว้ก่อนนะ เพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียนช่วงหัวค่ำค่ะ เรื่อง นาฏศิลป์ห้องสุดท้าย เรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นเราอยู่ม ห้า ค่ะ ช่วงนั้นมีงานกีฬาสี เราอยู่ฝ่ายสวัสดิการ ต้องเตรียมอุปกรณ์ จัดพาน จัด prop ให้พวกนางรำ วันนั้นทำเพลินไปหน่อย เงยหน้ามาอีกทีคือทุ่มครึ่งแล้ว เพื่อนคนอื่นๆ กลับกันหมด เหลือเรากับเพื่อนอีกคนชื่อแป้ง ตึกที่เราอยู่เป็นตึกไม้เก่าค่ะ ชั้นสามเป็นห้องนาฏศิลป์ ซึ่งเราต้องเอาชุดไทยไปคืนที่นั่น แป้งมันเป็นคนขี้กลัวมาก แต่มันก็ยอมเดินขึ้นไปเป็นเพื่อนเรา ทางเดินตึกไม้มันจะมีเสียงอีดอาร์ตทุกก้าวที่เราเดิน ไฟทางเดินก็ติดติดดับดับๆ ตามสไตล์โรงเรียนรัฐบาลนั่นแหละค่ะ พอเดินไปถึงหน้าห้องนาฏศิลป์ กลิ่นดอกมะลิแห้งกับกลิ่นธูปมันแรงมาก แรงจนเราสำลัก เรา แป้ง มึงได้กลิ่นปะ แป้ง รีบวางชุดแล้วรีบไปกันเถอะมึง กูใจไม่ดี เราไขกุญแจเข้าไปในห้อง แสงไฟจากถนนข้างนอกพาดผ่านหน้าต่างเข้ามาพอให้เห็นเงาหุ่นโชว์ชุดไทยที่เรียงรายอยู่ แป้งมันยืนรออยู่ที่ประตูไม่ยอมก้าวเท้าเข้าห้องเด็ดขาด ขณะที่เรากำลังแขวนชุดเข้าที่ จู่ๆเราก็ได้ยินเสียง กรุ้งกริ้ง กรุ้งกริ้ง มันคือเสียงลูกกระพวนที่ข้อเท้าเวลานางรำเดินนะคะ เสียงมันดังมาจากมุมมืดหลังห้อง เราชะงัก หันไปมองแป้ง แป้งมันยืนตัวแข็งทื่อ ตาค้าง มองข้ามไหล่เราไปที่มุมห้องนั้น แล้วมันก็กระซิบเสียงสั่นว่า มึง ดูที่กระจกดิ เราค่อยๆหันไปมองกระจกบานใหญ่ที่ใช้ซ้อมรำ ในกระจกสะท้อนภาพเรายืนอยู่คนเดียว แต่ข้างหลังเรามีเงาผู้หญิงสวมชฎา ค่อยๆผุดขึ้นมา เขาไม่ได้ยืนนะคะ เขากำลังรำท่าสอดสร้อยมาลาอย่างช้าๆ มือเขาเรียวยาวผิดปกติ และใบหน้าขาวโพลนนั้น ไม่มีตา มีแต่หลุมดำๆที่มองตรงมาที่เรา วินาทีนั้นไม่มีใครรอใคร เรากับแป้งใส่เกียร์หมา วิ่งลงบันไดไม้แบบไม่กลัวตก เสียงฝีเท้าข้างหลังเรามันไม่ได้มีแค่สองคู่ แต่มันมีเสียง ตึก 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 ตามมาติดๆ พร้อมเสียงกระพวนที่ดังลั่นทางเดิน พอถึงข้างล่าง เราหันกลับไปมองที่หน้าต่างห้องนาฏศิลป์ชั้นสาม เราเห็นผู้หญิงคนนั้น ยืนเกาะหน้าต่างก้มลงมามองเรา เขาค่อยๆยกมือขึ้นร่ำลา แล้วยิ้มกว้างจนถึงใบหู วันรุ่งขึ้น เราไปถามครูที่เฝ้าห้อง ครูบอกว่า อ๋อ ปกติเขาไม่ให้เข้าห้องนั้นหลังตะวันตกดินนะ เพราะเจ้าของชุดเก่าเขาหวงของน่ะ ตั้งแต่วันนั้นมา เราไม่เคยอยู่เย็นที่โรงเรียนอีกเลยค่ะ และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระพวน หรือกลิ่นมะลิลอยมา เราจะรู้ทันทีว่า เขายังอยู่ตรงนั้น ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องถัดไปที่อาจจะใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คิด อยากให้ลองเล่าเรื่องผีเกี่ยวกับสถานที่ไหนอีกไหมคะ เช่น โรงพยาบาล หรือหอพักมหาวิทยาลัย บอกได้เลยนะ